วันนี้เนี่ยเราก็ดูดูเรื่องของมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิดที่รัฐบาลกรุณาแพรมกันออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่าอ่อนเพลียและเหี่ยใจก็เลยคิดว่าเรามาตั้งเป็นหัวข้อในลักษณะที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของสังคมตอนนี้ แล้วก็ตั้งวงคุยกันไปด้วยเนี่ยนะครับว่าไอ้ขยี้มาตรการเลียแผลโควิดรอบใหม่ ชาวบ้านอย่างเราๆเนี่ยควรจะเฮหรือควรจะร้องไห้โฮกันแน่นะครับเพราะว่าดูไปแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือกว่าจะออกมาเนี่ยช้าเหลือเกินโควิดมันระบาดอาละวาดไปแล้วเป็นเดือนนะเพิ่งจะคิดกันได้ว่าจะต้องมีชุดมาตรการเยียวยาแล้วชุดมาตรการเยียวยาที่คลอดกันออกมาจากมติคอรอมอเมื่อวานเนี่ยมันก็ยังแบบกระท่อนกระแท่นไม่สะเด็ดน้ำอีกด้วยนะครับแจกนู่นแถมนี่นู่นนั่นนี่ก็ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนสักอย่างหนึ่ง อยากให้อาจารย์อารักษ์ลองสะท้อน ทัศนะหน่อยครับว่าตรงนี้เนี่ยรับรู้แล้วเป็นยังไงครับเฮหรือโฮอาจารย์
คือคือถ้าผมเปรียบเทียบนะครับว่าตอนนี้บ้านผมกำลังน้ำท่วมอยู่เนี่ยนะครับ
เออ
เสร็จแล้วผมก็อยู่บนหลังคาบ้านนะครับเสร็จแล้วก็รัฐบาลก็เอาของมาแจกปรากฏว่าก็แจกเป็นข้าวสารมาอย่างเงี้ยครับ
ครับอืมแล้วจะไปหุงยังไง
ครับ ยังไม่พอนะครับมีข้าวสารเสร็จนะครับก็แจกกระดาษมาเล่มหนึ่งบอกว่าวิธีหุงข้าว
เออ
บนหลังคาบ้านอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
ก็แตกบอกมาว่าเป็น
อืม
สองสาม วิธี สี่ห้า วิธีแถมวิธีใดวิธีหนึ่งในนั้นก็บอกเดี๋ยวรอมาตรการต่อไปที่รัฐบาลจะช่วยให้คุณสามารถหุงข้าวบนหลังคาบ้านได้
อา
ในขณะที่น้ำท่วมอะไรเงี้ยฮะคือใจผมนึกอย่างนั้นนะก็คือให้มาแล้วมันไม่เบ็ดเสร็จอย่างที่พี่บ๊วยพี่สุชัยเคยบ่นให้ฟังนะครับก็คือว่าเอ้ย
ครับ อืม ครับ อา อืม
คือคือผมนึกกับตัวเองก่อนคือจำได้ว่าผมเนี่ยก็พอหลังจากที่เจอรอบสองเนี่ยนะครับผมก็พยายามลองดูซิว่าเออครั้งนี้มันควรจะต้องมีอะไรแล้วก็สักประมาณไม่เท่าไหร่ก็เขียนบทความขึ้นมาบทความหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอันนี้คือเป็นไกด์ไลน์หรือเป็นอะไรต่างๆที่มันควรจะครบถ้วนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
เอส เอ็ม อี ไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วเราก็พยายาม
ครับ
ประมวลนะครับสิ่งที่เราคุยกันอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็
อืม
เจอโควิดมาต้องหลายสัปดาห์นะครับจนปีใหม่จนอะไรเสร็จแล้วก็พอมาเห็นมาตรการเมื่อวานที่ออกมาจากคอรอมอเนี่ยมันเกิดความรู้สึกแบบ
ครับ
อัดอั้นตื้นตันมากเลยคืออยากจะพูดคำนึงว่าพุทโธครับ
อา <laughs>
ครับคือใช้เวลานานขนาดนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะพูดตรงๆคือมันต้องดีกว่านี้มันต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็
ครับ อืม
ให้คนเห็นแล้วแบบขณะที่กำลังทุกข์ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้คนกำลังทุกข์กันหมดเลยนะครับ
ครับ
ทุกข์มากๆด้วยคือมันต้องมีมาตรการที่ว่า
เออ
ออกมาแล้วเนี่ยคนที่กำลังทุกข์เนี่ยมัน relief อะครับพี่นะมัน relief คือมันสบายใจแล้วแหละอ่า
ครับผ่อนคลาย เออ
แต่ไม่ใช่ว่าแม้กระทั่งตัวที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเช่นเงิน สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับสองเดือนเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนนะมีคนเปรียบเทียบให้เห็นแล้วแหละว่ามันน้อยกว่าคราวที่แล้วนะครับอาอาจจะเนื่องมาจากอะไรก็ไม่ทราบนะครับคือทั้งน้อยกว่าในจำนวนรายเดือนแล้วก็ทั้งน้อยกว่าในจำนวนเดือนที่ที่ support นะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ครับแถมยังไม่แน่ใจอีกว่าว่าใครจะได้บ้าง
ครับ
ในเวลานี้เนี่ยก็มีออกมาบอกว่าคนที่จะไม่ได้รับเนี่ยนะคนที่จะไม่ได้รับเบื้องต้นเนี่ยจะมีอยู่สามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คืออยู่ในระบบประกันสังคมสิบเอ็ดล้านคน
อืม ครับ อา
ยกเว้นตามมาตราสามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบนะฮะอันนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับ
ครับ อืม
อันที่สองก็คือข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจสามล้านคน
ครับ
นะครับอันที่สามนี่สิครับที่เป็นอะไรที่เป็นคุณจะต้องไปทำโปรแกรมทำนู่นทำนี่อีกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับที่บอกว่าเป็นผู้มีรายได้สูงซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาเกณฑ์คุณสมบัติโดยอาจจะประเมินจากฐานเงินเดือนและบัญชีเงินฝาก
อืม ครับ อา ครับ
ฐานเงินเดือนและบัญชีเงินฝากเอามาจากไหนเหรอครับ
เออ เฮ้ยไปล้วงความลับของชาวบ้านเขาได้ยังไง
ประกันสังคมเหรอครับ ใช่ครับหรืออะไรเหรอครับเพราะว่า
เออมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะ
ใช่เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยดีแคลร์ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่แล้ว
เออ
ครับคุณไม่มีเงินเดือนอะไรที่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เกินอะไรเด็ดขาดเลยนะถัดจากนั้นคุณจะไปเอาอะไรจากไหนเหรอครับ
ครับ อืม
ประกันสังคมมันก็ไม่เกินไม่เกินนั้นไปล้วงจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของพนักงานเขาเหรอครับอะไรเงี้ย
ครับ เออ
นะคือมันเป็นอะไรที่เออมันคืออะไรแล้วคุณจะไปเปรียบเทียบกับอะไรในไหนเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเป็นข้อมูลที่เอกชนเขาเก็บอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ต้องต้องยอมรับเป็นข้อมูลเอกชนเนื่องจากว่าเขาบอกอยู่แล้วราชข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องดังนั้นในข้อมูลที่คุณพูดถึงนี่คือข้อมูลของเอกชนนะ
อืม ครับ
และคุณจะไปเอาจากไหนเหรอครับประเมินจากฐานเงินเดือนและบัญชีเงินฝากไปล้วงบัญชีเงินฝากเพื่อจะมาบอกว่าเอาหรือไม่เอา
อืม ครับ เออ
เอ้ยผมว่ามันไปกันใหญ่นะครับ
อะฮะ
ครับแล้วเพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ดีๆไม่ไม่ใช่ใครก็สามารถที่จะไปเอาบัญชีเงินฝากหรือเอาบัญชีเงินเดือนของผมเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ไปไปวิเคราะห์ไปวิจัยไปอะไรแบบนี้ได้และอย่างนั้นข้อมูลภาครัฐมันจะข้อมูลที่เรามีอยู่มันจะได้รับความน่าเชื่อถือได้ยังไงในเมื่อภาครัฐบอกว่าจะใช้วิธีแบบนี้
เออ ครับ อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการสิบสี่ล้านคนก็ได้รับเข้าร่วม
ครับ
อัตโนมัติไม่ต้องมาลงทะเบียนนะครับ
เออ
คนที่เคยร่วมมาตรการของรัฐและมีแอปเป๋าตังแล้วเช่นคนละครึ่งสิบห้าล้านคนคลังก็จะดึงข้อมูลเหล่านั้นมาพิจารณาพิจารณารายได้ครับซึ่ง
ครับ อืม ครับ เออ
ไอ้ที่คุณลงไปคนละครึ่งมันไม่มีถามเลยว่ารายได้คุณเท่าไหร่คุณแค่ไปลงแข่งกับเขาไปสนุกสนานไปจับจ่ายใช้สอยเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่เห็นจะต้องมีอะไรเลยนะครับ
ใช่ อะฮะ ครับ อืม
ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ว่าเอ๊ะแล้วตกลงรัฐจะใช้อะไรหรือนะครับ
อืม
แล้วอย่าลืมนะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยคือในนี้เขาบอกว่ารวมเกษตรกรด้วยนะครับเกษตรกรที่เป็นคนอาชีพเกษตรกรจำได้ไหมครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร
ครับใช่
คุณจ่ายอีกบัญชีหนึ่งนะครับ
อืม
คุณไม่ได้จ่ายจากบัญชีเราไม่ทิ้งกันนะครับนะ
ครับ
ที่บอกว่าจะต้องไปสำรวจใช่ไหมฮะกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม ครับใช่
ว่าครอบครัวนี้มีกี่คนและคุณจ่ายคนละฐานด้วยนะคือเราไม่ทิ้งกันคุณจ่ายฐาน
อะฮะ
individual คือบุคคลนะแต่ไอ้ไอ้ตรงที่คุณจ่ายให้เกษตรกรเนี่ยคุณใช้ฐานบนครอบครัว
อืม เกษตรกรจ่ายเป็นครอบครัว ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วจะยังไงเหรอครับเดี๋ยวก็จะมีลงทะเบียนใหม่อีกหรือเปล่านะเพราะนี่ร่ำๆจะให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ
อืม อืม ครับ มีมี มีอาจารย์ออกมาแล้วไง
นะครับ
ก็ แล้วก็เปิดเว็บใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าเอ่อ
ไหน ที่ชื่ออะไรเราชนะใช่ไหมฮะอ่าอ่า
เราชนะ ดอทคอมโอ้โฮ
เราชนะอย่างเงี้ยเป็นต้นครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นอะไรที่เนี่ยครับคือรัฐบาลทำอะไรมันเป็นอีเวนต์มันทำไปเป็นอะไรหมดเลยนะครับแล้วข้อมูลที่อุตส่าห์ลงทะเบียนไปแข่งกันลงทะเบียนไปตั้ง
อะฮะ ครับ อืม
สามสิบสี่สิบ ล้านคน
ครับ
ตกลงมันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยคุณไม่ได้เอาอะไรมาบอกเลยคือถ้าบอกเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะ
เออ ครับใช่
นี่อะไรที่อยู่ในระบบเราไม่ทิ้งกันเดิมเนี่ยนะครับ
เออ ครับ
คุณก็ไม่เอามาพิจารณาแต่คุณเอาไปพิจารณาใหม่เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับครับ
อืม เออ
ถามว่าเดือดร้อนคราวนี้กับเดือดร้อนคราวก่อนเอาเอาว่าเราไม่ทิ้งกันกับเกษตรกรชุดเดิมที่คุณจ่ายไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
ครับ อืม อืม อืม
หลับหูหลับตาจ่ายได้เลยเพียงแต่ว่าคุณเก็บตกคนที่ควรจะได้สิทธิ์แต่ไม่ได้สิทธิ์รอบที่แล้วมีหลายคนที่เขาสุดท้ายเขาก็ยอมแพ้ไป
ครับ อา ครับ ครับ
give up ไปเพราะระบบมันยุ่งยากวุ่นวายเหลือเกินนะครับไอ้ตรงนี้ต้องไปเก็บตกพวกนี้มาแต่คนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วที่ได้อยู่แล้วคุณไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามเขาเพราะอันนี้มันคือความเดือดร้อนที่รัฐบาลพึงจะต้องช่วยเหลือครับ
อืม อะฮะ ครับ อือฮึ ครับ ครับ